โอเคครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้กับช่อง JohnnyBoyTV นะฮะกับการอัปเดตแพตช์โน้ตนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็มาเป็นอีกคลิปเช่นเคยนะฮะว่าว่าค่อนข้างจะสั้นนะวันนี้ก็เลยเอามาเป็นคลิปสั้นๆฝากให้ละกันนะครับผม กับวันนี้นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีปรับความยากของ dungeon โลกนะครับผมก็คือ World Dungeon เนาะแล้วก็หอคอยซีซั่นใหม่แล้วก็มีปรับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ nightcrows นะครับผมหรือประดับอีกานั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้เราดูรายละเอียดกันนะครับผมใน แพตช์โน้ต ของวันที่ สิบสี่ มกรานะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า โอเคนะฮะก็จะมีพวกกิจกรรมทั้งหลายเนาะที่เราอัปเดตกันไปเมื่อวานเดี๋ยวอันนี้เราไปดูในเกมนะครับ ส่วนข้อสองเนี่ยอ่ามีเพิ่มมาก็คือมี part เพิ่มเข้ามาใหม่ สอง part นะครับผมเป็น Battle Pass นะฮะ อ่าซึ่ง part ตัวนี้มีอะไรบ้างก็จะมีอันนี้นะครับผมเป็น part เล่นแร่แปรธาตุนะครับผม สองพัน เพชรนะฮะ ก็จะมีทั้งตัวเศษความกลาหลนะฮะแล้วก็แก่นพลังกำเนิดโลกนะครับผมที่เอาไว้สุ่มทำในกิจกรรมเนาะ แล้วก็จะมี part เล่นแร่แปรธาตุนะครับผมแห่งดึกดำบรรพ์นะฮะ ความที่มีความกลาหลสักอย่างเนี่ยนะฮะหลอมรวมอ่าโอเค <laughs> นะครับผมก็จะมีพวกอ่าทั้งมีกาชาเนาะส่วนใหญ่จะเป็นกาชาแล้วก็มีเศษแห่งความกลาหลนะครับผม แล้วก็มีแก่นพลังกำเนิดโลกให้อีกนิดนึง นะฮะ ในราคา สองพัน เพชรนะครับผม ก็จะมีสอง part ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาเนาะอันนี้ก็จะเป็น part เดิมที่ยังมีอ่าอายุอยู่เนาะยังไม่หมดอายุนะครับผม ส่วนข้อถัดไปนะครับผมก็เนื้อหาในการอัปเดตนะครับก็ระดับความยากนะครับแล้วก็อัตราการ drop ของ เอ่อ World Dungeon นะครับผมได้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เริ่มจากชั้นบนนะครับผม monster ก็ถูกปรับระดับเพิ่มเลเวลขึ้นครับผม ไม่ได้ไม่ได้ลดลงนะฮะรอบนี้เพิ่มขึ้นนะฮะ จากหกสิบสี่นะฮะต่ำสุดก็จะเพิ่มกลายเป็นเจ็ดสิบนะฮะสำหรับอันนี้ชั้นบนเนาะแล้วก็หกสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบหกนะฮะเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้านะฮะ เจ็ดสิบหกเป็นแปดสิบสอง เจ็ดสิบเก้าเป็นแปดสิบห้านะครับ ส่วนชั้นล่างก็มีการปรับเช่นกันนะฮะปรับเพิ่มเวลนะครับผมห้าสิบแปดเป็นหกสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่ก็จะเป็นหกสิบเจ็ดนะฮะหกสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบและหกสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดสิบสามนะครับผม นอกจากนี้ก็จะมีการเพิ่ม อัตราการ drop นะครับผมจะเพิ่มขึ้นสำหรับไอเทมไอเทมดันต่อไปนี้นะฮะก็เป็นพวกอุปกรณ์หายากหรือ epic นะครับผมก็คือของอุปกรณ์สีฟ้าและสีม่วงนะครับผม อะไหล่บินความปราณีตสูงนะฮะอะไหล่บินสีฟ้าเนาะแล้วก็น้ำตาเยือกแข็ง ม้วนคัมภีร์ลับหายากม้วนคัมภีร์ลับ epic และไอเทมเสกซากนะครับผม ที่จะเพิ่ม rate นะครับผมก็คือม้วนคัมภีร์ที่ไว้ craft ของฟ้ากับของม่วงก็เพิ่ม rate ด้วย นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันนะฮะว่าใน World Dungeon มันเพิ่มจริงหรือเปล่า เพิ่มเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะ โอเคครับ ส่วนข้อต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับหอคอย season นะครับผมก็ มีการเริ่มนะครับ season รอบนี้เริ่มแต่วันที่สิบสี่เนาะจนถึงวันที่สิบแปดกุมภาเลยนะฮะ ก็มีเวลาหลายอาทิตย์เหมือนกันเนาะในการเก็บแต้ม season ใหม่แล้วก็ไปแลกของกันนะครับผม อ่าส่วนของเก่านะครับผมก็จะถูกเคลียร์เนาะโทเค็นจะถูก reset นะฮะของ season เก่า และการรวบรวม season ใหม่ก็ จะเริ่มขึ้นในวันที่สิบสี่นะครับผม ต่อไปนะฮะข้อที่เราเดากันสุดท้ายผมเดาผิดนะฮะก็คือ อุปกรณ์อีกานะฮะมีการปรับนะครับผมก็คือจะปรับตั้งแต่บวกเก้าขึ้นไปนะฮะจะมีค่าพลังที่ได้รับเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็จะมีอะไรบ้างมีอยู่สามชิ้นนะฮะก็จะเป็นเครื่องรางกรงเล็บนะครับผมแล้วก็เข็มขัด อ่าอีกานะครับแล้วก็นกหวีดเนาะก็จะเป็น อ่าตัวประดับอีกาตัวเก่าสองชิ้นเนาะ ตัวชิ้นแรกเลยเนาะ แล้วก็เป็นอันที่เป็นล่าสุดก็เป็นนกหวีดนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดู stat ในเกมที่เพิ่มมาแล้วกันนะฮะ อย่างตอนนี้ผมมีแค่บวกแปดเนาะ ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะว่าบวกเก้าอันเก่ามีแล้วแต่ที่ผมจำได้เนี่ย น่าจะเป็นค่าโอกาสสูงสุดอะไรพวกนี้ไหมครับที่มันน่าจะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็พวก damage พื้นฐานอะไรพวกนี้ที่อาจจะเพิ่มมากขึ้น นะฮะสำหรับชิ้นนี้เนาะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ก็อาจจะเพิ่มป้องกันลด damage แล้วก็ พวกทน damage ทักษะพวกนี้เปอร์เซ็นต์สูงขึ้น นะฮะถ้าใครมีข้อมูลของตัวเก่าก็ มาพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับผมเพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ส่วนถ้าบวกเก้าของนกขนหวีดอันนี้ก็นี่จะเห็นได้ชัดเลยเนาะ ปุ๊บเพราะว่าบวกแปดมันจะหายไปเลยเนาะพอบวกเก้าสิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นเนี่ยนะครับผมก็คืออัตรา damage ที่ได้รับเนาะแล้วก็ลด damage สถานะผิดปกติ มีมาเพิ่มอีกนะครับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันมากขึ้นนะครับผม ข้อถัดไปนะฮะก็จะมีการเพิ่มขีดจำกัดของการขยายกระเป๋าเก็บของนะครับผม จากสองร้อยสี่สิบช่องเนี่ยเป็นสองร้อยแปดสิบช่องนะฮะ แล้วก็มีการแก้ไขคำอธิบายเกี่ยวกับม้วนอ่าการแตกของประดับอีกานะฮะ อ่าซึ่งเพิ่มข้อมูลตรงนี้มาให้นะครับผมก็คือจำนวนความพยายามและความล้มเหลวในการเสริมพลังเนี่ยจะไม่ถูกสะสมนะฮะสำหรับ mission และความสำเร็จเมื่อใช้ม้วนพลังอีกาป้องกันในการป้องกันนะฮะ แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆในเกมนะฮะก็คือง่ายๆแล้วก็คือถ้าคุณใช้ใบกันแตกเนี่ยในการตีบวกอุปกรณ์อีกาเนี่ย ทั้ง quest กิจกรรม mission อะไรพวกนี้ก็จะไม่นับนะฮะแล้วก็ความสำเร็จ ในเมนูความสำเร็จเนี่ยของอุปกรณ์เนี่ยก็จะไม่นับเหมือนกันนะครับผม อ่าโอเคนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมกับอ่าอัปเดตแพตช์โน้ตในวันนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดู ในเกมสักนิดหนึ่งนะกันกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่าอันนี้ก็คือหน้าตาของกล่องสมบัตินะฮะซึ่งรอบนี้ มาเป็นสองประเภทนะฮะกุญแจที่ใช้ต่างกันนะครับผม อ่ากุญแจที่ใช้ต่างกันนะฮะ มีแยกกันสองประเภทชัดเจนนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนกิจกรรมของสกัดและผสมธาตุเนาะอันนี้จะได้เป็นกุญแจทองนะฮะ มันจะมีกุญแจสองประเภทนะฮะอันนี้เป็นกุญแจทอง กุญแจเงินนะฮะผมอ่าผมเรียกกุญแจทองกุญแจเงินแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีคำสั่งแปรธาตุอ่าอันนี้ก็จะได้กุญแจทองเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นกาชาธาตุเล็กแล้วกันนะฮะก็จะเป็นกุญแจทองเหมือนกัน อ่าส่วนที่เหลืออ่ามีอันนี้อีกอันหนึ่งเนาะสนับสนุนการอัดฉีดพลังเวทนะฮะ ก็ตามที่บอกไปเนาะก็จะมีอันนี้แล้วก็เป็นกล่องเลือก โอ้ให้มันน้อยมากเลยฮะกล่องเดียวเนี่ย ไม่ได้แจกเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ ก็โอเคทำเล่นๆก็ไม่ได้ยากมากมายนะฮะ แล้วก็อันนี้ที่ทำอยู่นะก็คือเก็บ ค่า monster นะฮะผมใน dungeon นะฮะไม่ว่าจะเป็น dungeon ธรรมดาพิเศษ นับรวมหมดเลยนะฮะก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวเนาะ อ่าแล้วก็อันนี้คือกุญแจอันนี้แจกเป็นกุญแจเงิน นะครับ ก็เท่าที่ดูอ่าหอคอยก็เป็นกุญแจเงินเหมือนกัน นะฮะก็คือประมาณนี้หมดแล้วอันที่เหลือจะเป็นกิจกรรมเก่าเนาะ คือถ้าดูจากนี้ก็กุญแจเงินก็ของก็ดูจะไม่ค่อยคุ้มค่ากว่าเท่าไหร่ อันนี้จะคุ้มค่ากว่านิดหนึ่งตรงที่อันนี้ที่น่าสนใจพิเศษก็คือเป็นกล่องเลือกพาหนะ ม่วงกับอุปกรณ์อาวุธม่วงนะฮะ ซึ่ง สังเกตว่าเป็นกล่องเลือกได้เลย เลือกอาชีพได้เลยนะฮะถ้าเป็นของสัตว์ก็ คุณสามารถ จิ้มเลือกได้เลยเปิดเลือกได้เลยนะฮะ อ่า มันเป็นกล่องเลือกนะฮะไม่ใช่สุ่มนะฮะ เปิดแล้วก็เลือกได้เลย ก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะก็ถ้าผมได้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า ม่วงผมก็ยังไม่ครบ ก็จะได้เลือกตัวที่ยังไม่มี เหมือนกันนะครับผม อ่าต่อไปนะฮะก็มีแพ็คร้านค้าเพิ่มเข้ามานะฮะก็อย่างที่ว่ากันเนาะก็ กุญแจนะฮะกุญแจทอง มานะครับผม มีสองแพ็คเนาะกุญแจทอง แล้วก็จะมีแพ็คสเต็ปนะฮะที่เกี่ยวข้องกับธาตุเนาะ อืม นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นแพ็คธาตุแพ็คใหญ่ อืม นะครับผมนี่ก็จะเป็นแพ็คที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อ่า มีเป็นเพชรด้วย โอเคนะฮะ ก็ คิดว่าน่าจะอัปเดตทั้งหมดครบหมดแล้วนะครับผม นะฮะสำหรับแพตช์โน้ตวันที่ สิบสี่ มกรานี้นะครับผมก็ ตกหล่นผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะภายใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะน่าจะอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากช่อง JohnnyBoyTV ไว้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเวลา live stream ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวมาไล่อ่านแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ